ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูไฟฉาย อ่า <laughs> ทำไมหน้าตาแปลกๆ ตัวนี้เป็นไฟฉายส่องพลอย ส่องเครื่องประดับนั่นเองนะครับ ไว้ตรวจ เครื่องประดับอัญมณี หิน หยก อะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมคือ ไม่ติดนะครับ สาเหตุที่ไม่ติดคือ แบตเตอรี่เสียจากภายในนะครับ แล้วก็ไม่มีวงจร การชาร์จภายในด้วยนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับ อ่า นี่นะครับ ปิดสวิตช์ก็ไม่ติดนะครับ ตัวนี้ก็ปิดสวิตช์ได้ก็ไม่ติดกัน นะ อ่า นี่นะครับ เป็นไฟฉายทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะครับ แค่กดติดปล่อยดับแค่นั้นเอง นะ ก็ตอนนี้นะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็คือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เปลี่ยนสายไฟภายในใหม่ เอ่อ เพิ่มวงจรชาร์จด้านในนะครับ เพิ่มวงจรชาร์จได้ด้วยนะ ก็ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ ปิดชาร์จ เอ่อ ชาร์จให้ดูนะครับ เสียบชาร์จได้ปกตินะครับ เต็ม อ่า จะเห็นไฟแดงจากด้านในที่รูข้างๆตรงนี้นะครับ อาจจะมองยากหน่อยนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะ แล้วก็ เวลาเต็มนะครับ ไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้คือ อันนี้มันกำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็คือเป็นไฟสีแดงนะครับ เพิ่มวงจรชาร์จเข้าไปใหม่นะครับ ไฟเป็นสีแดงนะ ทั้งสองตัวใช้ระบบชาร์จเดียวกันหมดนะครับ อ่า นี่นะครับ มันจะเยาะจะเวลามองเนี่ย มองเข้าไปด้านในนะครับ จะมองยากนิดนึงนะ แต่เห็นนะครับ เพราะว่าถ้าจะมองง่ายๆ มันต้องเจาะตรง ตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นสแตนเลสเจาะยากนะครับ มันเจาะค่อนข้างยาก แล้วก็กลัวจะดูแล้วไม่สวยงามนะครับ ก็เลยเจาะทะแยงเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ เวลาเต็มแล้วจะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ ตัว เอ่อ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เป็นตัวนี้ ที่เสียบอยู่ตัวนี้นะครับ ก็คือมันมีแค่สถานะไฟว่ากำลังทำงานอยู่เป็นไฟสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แต่เวลาเต็มแล้วมันก็ตัดวงจรนะครับ ไฟมันจะตัดวงจรจากตัวใน ตัวไฟ เอ่อเขาเรียกอะไร ไฟฉายส่องอัญมณีนะครับ มันจะตัดจากตรงนี้เลยนะครับ คือเสียบไว้นานแค่ไหนก็ได้ มันก็ตัดการทำงานเองนะครับ เดี๋ยว มันจะเต็มแล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็สักพักหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ผมชาร์จเต็มแล้วทั้งสองตัวนะ ชาร์จไฟให้เต็มแล้วทั้งสองตัวนะครับ ก็คือเอาไปใช้งานได้เลย นะ แต่ว่าเวลาชาร์จใช้งานชาร์จเนี่ยมันก็สักพักหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะจะชาร์จกระแสเข้าที่หนึ่งแอมป์นะครับ เจ้าตัวไฟฉายตัวนี้เนาะ ตัวไฟฉายส่องอัญมณีนะครับ เวลาเอ่อชาร์จกระแสไฟเข้าเนี่ยที่หนึ่งแอมป์นะครับ เวลา ชาร์จถ้าแบตเตอรี่หมดเลยเนี่ย เวลาชาร์จแล้วจับไปเนี่ยจะรู้สึก อุ่นๆนะครับ ที่ตัวไฟฉายจะรู้สึกอุ่นๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเวลามันชาร์จเข้ากระแสมันแรงกว่าของเดิมมากนะครับ ของเดิมเนี่ยตัวอะแดปเตอร์ที่ให้มานะครับ มันเป็นตัวนี้ นะครับ ตัวเนี้ยไฟมันชาร์จไม่พอ นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่ส่งให้มานะ ไฟมันชาร์จเข้าไม่พอ นะครับ วัดแล้วเนี่ยจริงๆนะมันอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ตัวนี้นะ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นิดๆนะครับ แล้วก็กระแสการชาร์จเนี่ย เอ่อ ประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์อะนะครับ มัน ศูนย์จุดห้า แอมป์หรือไงไม่แน่ใจนะ มันชาร์จช้ามากนะครับ ผมได้ทีแรกก็คือตอนก่อนซ่อมนะครับ เอ่อ พอซ่อมตัวไฟฉายเสร็จแล้ว แล้วลองมาชาร์จดูนะครับ เสียบชาร์จไว้ สอง วัน นะครับ <laughs> ไม่ยอมตัดนะครับ ตัวเครื่องชาร์จไม่ยอมตัดเลย ชาร์จไว้ สอง วัน บอกโอ้โห แบบนี้ตายแน่ <laughs> ชาร์จใช้งานทิ้ง สอง วันไม่เต็มนะครับ ไฟไม่เต็มนะ ก็ผมก็ สั่งซื้อตัวอะแดปเตอร์มาให้ใหม่นะครับ เพื่อจะได้ใช้งานได้เนาะ จะได้ชาร์จเร็วขึ้นนะครับ เต็มที่ก็ไม่เกิน สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ ไม่เกิน สาม ชั่วโมงแน่นอนนะ แต่เนี้ยไอตัวเนี้ยชาร์จทิ้ง สอง วันกว่า สอง วันไปแล้วอ่ะยังไม่เต็มนะครับ มันยังไม่ มันยังไม่ตัดการทำงานเลยนะ ก็เลย ต้องเปลี่ยนตัวอะแดปเตอร์ให้ใหม่นะครับ แล้วก็เดินวงพูดง่ายๆเลยผมเดินวงจรภายในใหม่หมดเลยนะครับ เอ่อ ของเดิมเขาเนี่ยเขาใช้แกนกลางตรง ตรงรูเสียบเนี่ยนะครับ อ่า ตรงรูเสียบเนี่ย ซึ่งเอ่อ มาตรฐานสากลทั่วๆไป รูเสียบรูตรงกลางนี้ต้องเป็นขั้วบวกนะครับ แล้วขอบจากด้านนอกจะเป็นขั้วลบนะ แต่เขาเดิน เอ่อ เขาเรียกเดินสลับสายกัน ตรงกลางเป็นขั้วลบ ข้างๆเป็นขั้วบวก ผมก็งงทำไมมันถึงใช้ <laughs> ทำไมเดินวงจรแบบนี้นะครับ ก็เลยทำการสลับให้ใหม่หมดเลยนะครับ ไม่งั้นกลัว <laughs> เดี๋ยวเวลาถ้ามันเกิดพังขึ้นมาแล้วไปหาอะแดปเตอร์ตัวอื่นนะ อะแดปเตอร์ก็คือเป็นรุ่นนี้เดี๋ยวก่อนนะ อะแดปเตอร์ตัวนี้จะ ชาร์จกระแส output อยู่ที่ ห้า โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์ นะครับ output อยู่ที่ ห้า โวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่กระแสชาร์จเข้าเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ก็คือวงจรมันมันมันจำกัดกระแสพอยู่ภายในอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า เอ่อจะไม่ตัดการทำงานนะครับ มันมีวงจรด้านในแล้วผมต่อวงจรเข้าไปให้นะครับ บางทีเวลาซ่อมนะครับ มัน ต้องเสียเวลามากเลยกับไฟฉายหลาย ๆ ตัวเนาะ เวลาที่ซ่อมไปเนี่ยบางทีเขาเรียกอะไร เวลาทำผม test ไฟฉายเงี้ย เสียเวลากินเวลาไป ค่อนข้างระยะเวลาหลายหลายวันนะครับ ถ้าลูกค้าเอ่อลูกค้าเก่าๆจะทราบดีเลยว่า มันเร่งไม่ได้นะครับ งานบางอย่างนะครับ ก็ต้องรอเวลากันไป โอเคครับอ๋ออ๋อตรงนี้เดี๋ยวเป็นคราบกาวเดี๋ยวผมเช็ดออกให้ นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับไฟฉายสองตัวนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายได้แล้วเนาะ ก็พี่ๆใดท่านใดสนใจที่จะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ